สวัสดีค่ะป้าเดือนเห็นโทรศัพท์ก็เด้อคำเรา นี่จักโมงแล้ว นี่หาโมงแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวสิไป ไปเบิ่งสิว่าโทรศัพท์มันสิเป็นจั่งใดคือสิอันนั้น เครื่องนี้เล่นได้อยู่เครื่องที่ป้าเดือนกำลังถ่ายอยู่ อันนี้คลองประปาเด้อค่ะเด้อ คลองประปา คลองประปา เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้สิบหก สิบหก สิบหกนาฬิกา จักโมงก็สิบหกนาฬิกา นะ กี่โมงโมง ห้าโมงโอเค อ้าว รถอิหยังมาดังแฮงแท้ อันนี้สี่แยกปฏิพัฒน์เด้อพี่น้องเอ้ยนี่สี่แยกปฏิพัฒน์ ทางนี้สี่แยกปฏิพัฒน์ สี่แยกปฏิพัฒน์ นี่กำลังสิมุ่งหน้าไป ทางพุ่นก็สี่แยกสะพานควาย บรรยากาศยามมื้อแลง มื้อแลงใครอยู่รถบ่ค่อยติดพี่น้อง มายามมื้อแลง มื้อนี้เป็นลมๆเด้ตั้งแต่คันบ่มีฝนน่ะเป็นลมๆเป็นคือสิเข้าฤดูหนาวนี่ล่ะเริ่มสิหนาวแล้วล่ะแต่ว่า จริงๆก็เป็นฤดูหนาวล่ะแต่ว่าแฮ่งอั่น แฮ่งฝนตกเนาะค่ะเนาะ โอ้ยรถแหม อันนี้โรงแรมนี่ เขามาขายอาหารเบิ่งเด้อพี่น้อง กำลังตั้งโต๊ะ ขายอาหารเป็นหมู่ให้คนได้กินเนาะค่ะเนาะ ลมลมบ่บ่ลมเด้มื้อนี้ มาหม้องนี้รถติดแล้วพี่น้องให้เบิ่งนะ รถติดยาวเลยบัดนี้ บิ๊กซี มาฮอดบิ๊กซีแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไปโค้งรถ ไปโค้งรถอยู่พู้นอีก โค้งรถอยู่ไกล เนาะ ข้ามทางม้าลาย น่ะไปโค้งรถไกลๆ โอ้ยเขตอิหยังน้อนี่เนาะ เที่ยหม้องโค้งรถอยู่ไกลๆพี่พี่น้อง นี่หม้องโค้งรถนี่ คือสี่แยกอิหยังน้อนี่เนาะ รถแล่นเทิงๆก็มี นี่พี่น้องหม้องโค้งรถนี่อยู่ไกลๆนี่ โอ้บางซื่อเขาเอิ้นบางซื่อ อันนี้เขตพญาไทเขาบางซื่อพญาไทหม้องนี้ เขตติดต่อสิเข้าไปหาสะพานควายพี่น้อง อันนี้ฮอดสะพานควายแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่เขาเขียนว่าสะพานควาย แต่เดือนอยู่ไกลทางสะพานควาย อันนี้โรงพยาบาลเปาโลเด้อค่ะเด้อโรงพยาบาลเปาโล อยู่ใกล้ๆบิ๊กซีโรงพยาบาลเปาโล มาฮอดมาฮอดบิ๊กซีแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิอั่นเข้าไปทางหลังบิ๊กซีแล้วบัดนี้ รถสิไปจอดอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะ ทางบิ๊กซี เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อมาฮอดตารางบิ๊กซีแล้วป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนป้าเดือนสิเข้าไปเบิ่งโทรศัพท์ก่อนบัดนี้ สวัสดีค่ะ